สวัสดีครับ ชื่อเด็กหญิงวิภานีขวัญจันทร์ค่ะ
อืม
ชื่อเล่นชื่อน้องไมค์ค่ะ
เออ
ชื่อจริงชื่อลาเหมยเอิญค่ะ
อ๋อ อายุเท่าไหร่คะ
ถ้า
อืม
ถ้าเก้าเมษายนนี้ก็ สิบห้าปีแล้วค่ะ
โอ้แล้วเอ่อมาเรียนที่ไต้หวันสองสัปดาห์เนี่ยค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกสนุกค่ะ เราซื้อสอนแบบสนุกมากให้เล่นเกมหลายอย่างเลย
อ๋อแล้วเรื่องอาหารเป็นไงบ้างคะที่นี่
และอาหารอร่อยมากเลยค่ะ
อืม เอามาที่นี่สองสัปดาห์ชอบอะไรที่สุด
ชอบวิวแล้วก็สภาพอากาศแล้วก็อาหารเขาแต่ว่าบางทีมันก็จืดแต่ว่าเสี่ยวหลงปาเขาอร่อย
เสี่ยวหลงเปาอร่อยใช่ไหมคะมีร้านแนะนำไหมเสี่ยวหลงเปาเผื่อแบบเด็กรุ่นอื่นๆเงี้ย
ที่จิ๋วเฟิน
อะไรนะ
ที่จิ๋วเฟินเลย
จิ๋วเฟินเลย
ใช่ต้องไปกินเขาแค่ร้อยยี่สิบแต่ได้ตั้งสิบลูก
สิบลูกเลยเหรอ
ใช่สิบลูกก็คือแบ่งกันกินอร่อยมากต้องไปกิน
ที่ ร้านไหนวะทำไมเราซื้อไม่เคยเห็นเลย
จริงเหรอหนูไปกับพี่โน้ต
อ๋อพี่โนนแนะนำมาใช่ไหม
ใช่พี่โน้ตเดินตามกับเด็กๆหนูก็เลยไปกินใช
อ๋อ่ อ่ะแนะนำอะไรที่นี่ดีคะ
อ่าชอบแนะนำแนะนำอะไรดีแนะนำทุกอย่างเลยหนูชอบสภาพอากาศแล้วก็ชอบที่ประเทศเขาสะอาดเป็นระเบียบแต่ว่าหาถังขยะยากมาก
อ๋อโอเคถ้าแบบว่าเด็กที่จะมาที่นี่รุ่นต่อไปอยากจะให้เด็กๆเตรียมอะไรมาบ้าง
เตรียมร่มค่ะร่มเลยแล้วก็รองเท้าแตะแล้วก็หมวกด้วย แล้วก็ อืมส่วนใหญ่ก็ร่ม <chuckles>
โอเคระหว่างถ้ามีให้เลือกระหว่างร่มกับเสื้อกันฝน เลือกอะไรดี
อืมหนูเลือกเสื้อกันฝนเพราะว่าลมมันแรง
อ๋อ โอเค
ลมไม่ค่อยกลับ
โอ นักบาสเป็นไงบ้าง
ก็ดีครับ
<laughs> เมื่อวานสนามบาสเป็นไงบ้างครับ
ลื่นหัวทิ่มเลยครับ
อ่ะลื่นหัวทิ่มเลยที่นี่ฝนตกใช่ไหมสนามเขาใหญ่ไหมครับ
ครับ เฉยๆ
อ๋อ อ่าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็โอเคครับม่วนๆจอย
ม่วนม่วนจอยจอยๆอาหารไทยอร่อยไหม
ๆอาหารไทยอร่อยมากหิวยำมาก
อาหาร <laughs> อ่ะแล้วคนนี้ล่ะ
ครับผมก็มาที่นี่นะครับรู้สึกว่าได้รู้จักตัวเองได้มากขึ้นจากที่ทำอะไรไม่ค่อยเป็นก็แบบเออได้ทำอะไรเป็นมากขึ้นแล้วก็การเรียนเนี่ยรู้สึกว่าได้พูดภาษาจีนมากขึ้นกล้าพูดมากขึ้นนะครับแล้วก็ฝากคนที่อยากมารุ่นต่อไปนะครับก็สบายใจได้เลยเพราะว่าเราเราซื้อที่เนี่ยเขาดูแลได้ดีมากไม่น่าเป็นห่วงเลยครับผม
ค่ะมาที่นี่สองสัปดาห์เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
สนุกชอบที่ไหนที่สุดที่มาที่นี่
ชอบเอ่อ ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่ง
ไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเคแล้วประทับใจอะไรที่สุดคะที่มาที่นี่
เราซื้อค่ะ
อื มปากหวานไม่ได้เกรดสี่นะ
<chuckles>
<laughs> เอ้ย โดนเมื่อกี้ถ่ายรูปเพื่อนใช่ไหมอ่ะมาที่นี่สองสัปดาห์ชอบอะไรที่สุดคะที่นี่
ชอบเหล่าชื่อค่ะ เหล่าชื่อที่นี่ตั้งใจสอนมาก
อ๋อโอเคสอนสนุกไหมคะ
สอนสนุกค่ะ
การเรียนการสอนที่นี่เป็นไงบ้าง
เขาตั้งใจสอนแล้วเขาก็ใส่ใจนักเรียนทุกคนเลยค่ะ
อืมแก๊งไอไอ แก๊งไอไอมาที่นี่ชอบอะไรที่สุดคะ
ชอบบรรยากาศ
ชอบบรรยากาศเสื้อผ้าที่นี่สวยไหมคะ <laughs> ชอบอะไรที่สุดคะที่นี่
ชอบเหล่าซือค่ะ
ชอบเหล่าซือเหล่าซือที่นี่เป็นไงบ้างคะ
สอนสนุกค่ะแล้วก็ตั้งใจสอน
มาที่นี่สองสัปดาห์เป็นไงบ้างคะ
สนุกค่ะแล้วก็ใช้
ส
ใช้ใช้เยอะมาก
ตังค์
<laughs> ใช้ตังค์เยอะมากมีของช้อปปิ้งเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ไปซื้อกับเราซื้อ
เออ <laughs> ถ้ามาที่นี่แล้วแบบอยากจะแนะนำคนคนแบบรุ่นต่อไปอย่างเงี้ยว่าจะต้องมาที่เนี่ยต้องมาซื้ออะไรแนะนำอะไรดีคะ
เอ่อซื้อเข้าร้านกล่องสุ่ม
อ๋อร้านกล่องสุ่มโอเคหมดไปเท่าไหร่คะร้านกล่องสุ่ม นิดหน่อย
สี่หลัก
<laughs> สี่หลัก เอออ่ะเป็นไงบ้างคะผมมาเรียนจีนที่ไต้หวันสองสัปดาห์
เออสนุกครับ
ขอสามคำ
อืม สนุก
<laughs> อันนี้บ้างตัวเล็กบ้างตัวเล็กมากเป็นไงบ้างคะผมมาเรียนจีนเออ
สนุก
ฟุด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 เลยอะค่ะแล้วคนนี้เป็นไงบ้าง
รู้สึก มีความสุขแล้วก็ที่นี่มันสงบมากเลย
อ๋อ เป็นไงบ้างคะผมมาเรียนที่นี่สองสัปดาห์
สนุกดีครับ
สนุก
แล้วก็ ตื่นเต้นดี
อ๋อเป็นเพื่อนใหม่เป็นไงบ้างเพื่อนใหม่เป็นไงบ้าง
ดีครับ
ดีครับโอเคน้องแม็กหนุ่มน้อยของเราเป็นไงบ้างคะ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสามแค่นั้นแหละผมไม่รู้จะพูดอะไร
<laughs> โอเค โมลิโอเคเป็นไงบ้างมาเรียนที่นี่สองสัปดาห์
สนุกดีครับ
สนุกดีครับบ้านเมืองเขาเป็นไง
ดีดีกับไทยแล้วกัน
<laughs> โอเคมาคนนี้บ้างครับผมวันนี้เป็นไงบ้าง
<laughs> เย็นกับไทย อยากให้ห้องน้ำมีสายฉีดตูด
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
แล้วก็อาหารจืดไป
อาหารจืดไปโอเคเขาหลักคนนี้อ่ะ
ก็
ก็โอเคครับแบบบ้านเมืองก็โอเคแล้วก็แบบได้เพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
อ๋อโอเค สาวน้อยเป็นไงบ้างคะมาที่นี่สองสัปดาห์
ก็ดีค่ะ
อ๋อดีใช่ไหมน้องครีมค่ะ
บ้านเมืองสวยมากค่ะได้มุมถ่ายรูปเยอะเลย
อ๋อประทับใจอะไรที่สุดคะที่มาที่นี่
ต้นไม้
<laughs> เป็นคนแรกเลยที่ชวนหลักซือดูต้นไม้นะ
ต้นไม้สวยมาก
เออต้นไม้สวยเป็นยังไงอธิบายหน่อย
สวยมากค่ะแบบมันไล่สีกันสีสวยมากเลยแล้วเหมือนต้นไม้เขาเหมือนของปลอมเลย
อื ม ต้นไม้ปลอมใช่ไหม
ใช่สวยจนเหมือนของปลอมเลยค่ะ
เออ